The Looper คอนเซ็ปต์ คอมเมนต์กับ The Looper วันนี้จะพาทุกคนไปดู การตีกลองของคณะ โย้ยกองเลงโพนแพง หางเครื่องสุดตึง กับลายกลองสุดคึกคัก งานนี้ทั้งผู้ชม ผู้เล่นและหางเครื่อง มีความสุขกันทั่วหน้า สกลนคร ถ้าคิดจะทำอะไร ก็ไม่แพ้จังหวัดใด ในประเทศนี้ มาดูลีลาการตีกลองของพวกเขาครับ ผมเองก็นึกว่ามาจากวัดเส้าหลิน คุณฟังเสียงดนตรีอีสาน แล้วมันทำให้คุณคิดถึงใคร คิดถึงคนที่คุณรัก คิดถึงบ้าน คิดถึงวัฒนธรรมของเรา ตามด้วยลายเบส ลายพิณ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ